สวัสดีครับ อยู่กับผมแฟมเดอะอัดนะครับ วันนี้ผมมีมาแบ่งปันวิธีเพิ่มบัญชีธนาคารรับรายได้จาก YouTube นะครับ ไปดูวิธีทำกันได้เลยครับผม อันดับแรกนะครับ เราก็เข้ามาที่หน้า Google AdSense ของเรานะครับ แล้วก็กดขีด สาม ขีดมุมซ้ายบนนะครับ แล้วก็เข้าไปที่หัวข้อการชำระเงินนะครับ แล้วก็ไปที่การชำระเงินนะครับ อย่าลืมเปลี่ยนบัญชีเป็น YouTube ไทยด้วยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ เราต้องมีครบ สิบ เหรียญก่อนนะครับ ถึงจะมีหัวข้อเพิ่มการชำระเงินมานะครับ นี่ครับ แล้วจะมีหัวข้อให้เรากรอกไม่กี่อย่างเองนะครับทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ รหัสผู้รับเงินครับไม่บังคับครับ เราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แต่ชื่อในบัญชีนะครับต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ผู้หญิงต้องเป็นนะครับเป็นมิสนะครับ ผู้ชายต้องเป็นมิสเตอร์นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ นี่ส่วนชื่อธนาคารเราจะไปพิมพ์ใน Google เขียนว่า Swift Code นะครับนี่ครับ จะขึ้นมาเป็นบัญชีธนาคารต่างๆครับ ของผมจะเป็นจะใช้ธนาคารกสิกรนะครับนี่ครับ Bank Name นะครับ เราจะคัดลอกเป็นนี่ครับตามนี้เลยนะครับ คัดลอกเข้าไปทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเราก็จะไป Copy วางตรงที่นะครับ ชื่อธนาคารอย่างนี้นะครับ ใส่ไปประมาณนี้นะครับ ส่วน Swift Code นะครับนี่ครับ เราก็คัดลอกมาวางเหมือนกันนะครับ เพื่อว่าการเราพิมพ์ผิดนะครับ ส่วนหมายเลขบัญชีนะครับ เราต้องใส่ให้ถูกต้องนะครับสองครั้งนะครับ มันจะมีเลขบัญชีแล้วก็ยืนยันเลขบัญชีด้วยนะครับนี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ก่อนจะกดบันทึกให้ตรวจสอบให้ถูกต้องก่อนนะครับ อย่าลืมติ๊กตั้งเป็นวิธีการชำระเงินหลักนะครับ แล้วก็กดบันทึกไปเลยนะครับ รอสักพักนะครับ ประมาณไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับนี่ครับ จะขึ้นมาประมาณนี้เลยนะครับ เราสามารถเปลี่ยนข้อมูลได้นะครับ ข้อมูลหลักนะครับ เราจะทำคลิปลงไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ แล้วทาง YouTube ก็จะโอนเงินก้อนแรกให้เราเองนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ